ก็ตอนนี้แน่ๆเลยก็คือเลื่อนเลื่อนไปก่อนแต่ว่าเรายังไม่รู้ว่าจะเลื่อนไปแบบไปยาวหรือว่าอาจจะเลื่อนไปถัดไปอีกแค่แบบนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือตอนนี้ตัวเองก็คือดูสถานาการณ์เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ใใเดีขอเดือนก่อใช่ไหมครเออเดือนมหาก็คือมันเป็นเดือนมีนา แต่ว่าเราไม่อยากไม่อยากเสี่ยงอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าเลื่อนไปเลยดีกว่าแต่ว่ากําลังจะดูกันอยู่อะไรเงี้ยคะ่ะว่าอาจจะเป็นแบบช่วงๆกลางปีไปเลยหรือว่าอีกทีไทยแบบสส้นปีไปเลย,เลยอะไรเงี้ยค่ะที่มัมีแผนสำรองไหมว่าแบบว่าอาจจะลดสเกลงานไหมเขาเลยไหลทุกท่าลดสเกลงานล,ลดไม่ได้คะ่ะเพราะว่าจ่ายมาจาไปหมดแล้ว <laughs> แบบเพราะว่าจองโรงแรมแล้วมาจําแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ลดไม่ได้ค่ะไปแล้วมาจำนี่คือถจ่ายไปทั้งหมดที่ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วอ๋อยังไม่ร้อยค่ะแต่ว่าก็คือมาจองไปแล้วอจัดไปแล้วแล้วก็แบบเอิจริงๆแล้วงานมันค่อนข้างแบบเออเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกับว่าเดินหน้าไปประมาณแบบหกสิบเกือบ70็สิเปอร์เซ็นต์แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ถอยไม่ได้แล้วคิว่าไงต้างเต็มเลยอะก็เห็นพวกเราแบบว่าลงรูปรับถอยหลังกันเลยแต่ดอะไรอย่างเงี้ย ก็ก็ไม่ได้ก็ไม่ได <Yes ้เซ็งค่ะอะไรอย่างเงี้ยก็มีเวลาแบบว่าให้นั่งนั่งนอนนอนต่อใช่จทีมส่วนพวกออกแกนไนท์หรือว่าทีมงานที่เราจ้างไปแล้วเนี้ยเขาเข้าใจนะเราจะต้องเสียบบางคนต้องเสียบเหมือนแบบเสียค่ามัดจำไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าเราา้งงบก็อันนี้ก็เอ่อคุยกับออกแกนไนท์แล้วแล้วก็คุยกับทางโรงแรมอะไรเงี้ยค่ะเขาเขาก็เข้าใจเขาก็บอกว่าคือ ก็ไม่เป็นไรเลื่อนไปก่อนแล้วก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้แบบว่าลบเล้าวันจากเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าถ้าสะดวกแบบอยากจะวันไหนอะไรก็เดี๋ยวค่อยบอกกันอีกทีได้เลยเลย่างเราคิดไว้ว่าอย่างนีก็ปีในปีนี้แน่นอนปะยังไงก็คงปีนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเพราะว่าก็ยังก็ยังเชื่ออยู่ว่ามันคงไม่แย่ไปกว่านี้แล้วใช่ก็เปลี่ยนมาจากที่ไทยแล้วใช่นะเปลี่ยนมาจากที่ไทยแล้วค่ะก็ ตอนนี้เนยก็ลอยในอากาศอยู่เหมือนกันสองคนที่คุยกันว่าใครจะก่อนออคือของเนยมันยังไม่แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของของแจมอ่ะคือยังไงก็แน่ๆอะไรอย่างเงี้ยใช่จะลืเลิกอะไรงคงไม่ดูเลิกใหม่แล้วก็คือเอาตามสะดวกของตัวเองเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่สถานที่เดิมสถานที่เดิมค่ะยังเป็นที่เดิมใช่มันมีช่วงระหว่างที่มันรออะไรยเงี้ย ท, terminar, ที่มันเลื่ lateral, lly, together, so um. Father, insula, อนไปมันมีรายการเปลี่ยนแปลงนะคสำหรับการแบบเต็มงานหรบเออชุดไอเดียขึ้นมาแล้วอยากจะทำเพิ่ก็เติมอ๋อก็จริงๆจริงๆก็คือคุยรูปแบบงานทุกสิ่งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าก็คือตอนแรกกก่า่ะช่วงเนี้ยช่วงเดือนเนี้ยเราจะแบบเริ่มแบบเเชิญแบบเชิญ ผู้ใหญ่หรือทําอะไรอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เลยยังไม่ได้แจ้งอะไรใครอะไรยังไงเลยแล้วก็ส่วนเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่เป็นเพื่อนเจ้าสาวเราอะไรเงี้ยค่ะก็บางคนก็มากระซิบแล้วบอกว่าเออจะท้องแล้วนะชื่อไงแล้วก็บอกว่าเออยังยังไม่ไปวัดตัวแล้วกันนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็โอเคโอเคเพราะว่าเรายังไม่รู้เต็มที่เลยอะไรอย่างเงี้ยใช่อะไย่าใช่อะไรอย่างเงี้ยคือแบบแต่ละคนก็ไปกันหมดแล้วค่ะ ตอนแรกตอนแรกวางไว้เท่าไหร่อะไรนะคะตอนแรกวางไว้เปนที่เท่าไหร่ที่จัดงานอ๋อตอนแรกอะก็คือวางไว้ว่าวันเป็นวันที่20นะมีนาก็ <c oughs> ก็เลยนั่นแหละค่ะ